สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับ Bally Ferio RS Channel นะครับ ตอนนี้เราก็มากันที่ เขาหน่อนะครับ ก็จะอยู่ในโซน ทาง เส้นเอเชียนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นทางที่จะไปกำแพงเพชรนะครับ จากนครสวรรค์ นะครับ ก็ตรงนี้จะมีตลาดต้องชม มีเขาหน่อนะฮะ ก็ที่ อินฟูอะไรเข้ามา นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ก็ผมก็จะปักหมุดไว้ว่าจะมาจากที่ทาง แม่สอดเหมือนกันครับ แต่ยังไม่ได้ไปนะฮะ แล้วก็มีจุดชมค้างคาวด้วยนะครับ ตอนเย็นตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารอีกร้านนึงนะครับ ก็ ระหว่างเขานะครับวันนี้ก็ อาจจะเปิดกันช่วงช่วงเย็นๆมั้งครับ เพราะเห็นจากดูจากรูปจากรีวิวแถวนี้ก็จะเป็นมีตลาดด้วย นะฮะก็เดี๋ยวเราเข้าไป เรื่อยๆครับว่า จะมีอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะว่านี่ก็มาครั้งแรกครับ ส่วนใหญ่ก็จะผ่านนะฮะ ก็ไป ลองดูข้อมูลมีอะไรยังไงบ้าง ก็มีปีนเขาด้วยนะครับ วันนี้เพราะว่าจะลองดูครับถ้าไหวนะ ถ้าไม่ไหวก็อาจจะ ถ่ายรูปไปนะครับผม อันนี้ก็มี ด้วยนะอาจจะมีเสียงลมเข้ากล้องด้วยนะครับ ห้าร้อยเมตรจุดชมวิวค้างคาว อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนนะครับตลาดนะครับมีขาย ด้วยนะครับแล้วก็มีตู้ระนาดมี ลิงด้วยครับ มาถึงตลาดตรงนี้นะครับ อ๋อ ทางขวามือเป็นห้องน้ำ ทางซ้ายก็จะมีร้านต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็เสียดายนะครับที่ ดูทางขวามือก็น่าจะเป็นการปลูกข้าวปลูกอะไรด้วยถ้ามันเขียวน่าจะดีกว่านี้ครับ มีจุดล้างมือด้วยนะครับเนี่ยก็จะมี อันนี้ร้าน ละเอียดนะอ๋อ มีถ่ายรูปกับเขาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปจุดต่อกันครับผม ตอนนี้ก็เป็นโซนลานเลี้ยงลิงนะครับผมแล้วก็มีบ่อปลาต่างๆนะครับ แล้วก็มีตู้มี การลิงขโมยของนะครับ ตอนนี้เขาก็จะให้อาหารลิง ด้วยนะครับมีทั้งกล้วยทั้งแตงโมเลยนะครับ อันนี้เป็นวัดเขาหน่อนะครับ คือ แล้วก็ไปดูกันข้างในมีอะไรบ้างครับ ครับแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะครับวัดเขาหน่อนะครับเขาหน่อเขาแก้วนะครับไป เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขากัน ที่อยู่หลังต้นไม้นะฮะตอนนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถนะครับสำหรับกันพวก ลิงนะครับก็ได้ความอนุเคราะห์จาก พี่ๆร้านค้านะครับก็แจ้งมาว่า ให้จอดตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนรื้อรถนะครับประเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มานะครับก็ ประมาณหนึ่งกิโลครับก็โดยอากาศขนาดนี้ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะไหวไหมนะครับก็ น่าจะเหนื่อยฮะ รอบที่แล้วก็ เสียใจครับวัดทับปทุมแต่มีถ้ำเพชรที่ลงไม่ได้ครับซึ่งไปสัปดาห์ที่แล้ว ก็ แก้ตัวนี้ครับก็ ค่อยๆเป็น Unseen Thailand ไปเรื่อยๆครับดูแล้วข้างบนเหมือนเห็นทาง ขึ้นบันไดไปด้วยนะครับ คงในรูปไม่น่าจะไม่น่าจะเห็นนะครับในกล้องแต่ก็อ่ะ เราไปดู ของจริงกันครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ก็ บันไดปูนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราก็ทยอยขึ้นไปนะฮะ จากถามพี่ที่ ดูแลที่จอดรถนะครับ ก็บอกว่ามีเรื่อยๆครับมา คนมาขึ้นเขาแก้วเขาหน่อนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนไม่มีนะครับแรง แล้วก็ มาแบบคนเดียวซะด้วยไป เดี๋ยวทยอย เอาดูเป็นจุดๆไปนะครับ เมื่อกี้จากขึ้นบันไดมาตอนแรกนะครับ ก็ให้ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวซ้ายเนาะเมื่อกี้ไม่เห็น ทางเกือบไปทางขวาแล้วไหมล่ะ ก็ มีทำสีเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นทางเดิน นะครับ ก็จะเจอน้องลิง เรื่อยๆเลยนะครับ กับจุดเขาเนาะ โอเค เราจะถึง ตัวที่เป็น บันไดกับราวเหล็กแล้วนะครับ ก็ ให้ถือ ถุงมือมาด้วยนะครับ ตอนนี้ร้อน ก็ มากลางวันนะฮะ ก็ อยากใจอยากจะมาพระอาทิตย์ตกครับ แต่ว่า เดี๋ยวจะ ต้องทำอย่างอื่นต่อนะ ไม่ได้ค้างนะครับ โอ้อะไรเนาะแป๊บเดียวก็เหนื่อยละ โอเค ตัวนี้นะครับ ไป เราทยอยขึ้นกัน ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตัวสุดบันไดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินทาง ก้อนหินแล้วครับ แล้วก็จะมีทางในส่วนของเป็น บันไดชันนะครับ เจ็ดชุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปครับ โอ้วันนี้ แรงน้อยมากครับ ก็ ขี่รถมาด้วยมาปีนด้วย แต่ยังไงก็เราจะทำภารกิจให้สำเร็จครับ ยังไงติดตามรับชมต่อไปนะครับผม อีกหน่อยนึงครับผม บันไดสูงชุดที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดชุดที่สองนะครับก็ที่เราเดินขึ้นมานะฮะ ข้างๆเราจะน่าจะเป็นชุดที่สาม แล้วก็ชุดที่สี่นะโอ้ชันมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ เสียงเริ่มหอบเริ่มแห้ง นะฮะ ก็ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับผม ครับและตรงสีเหลืองๆก็คือ วัดที่เราจอดรถมานะครับ ก็ เมื่อกี้นั่งเพลินจะลืมเลยนะครับ ว่าอันนี้น่าจะเป็นบันไดชุดที่ห้า นะครับ มีจากเจ็ดชุดเนาะ ไปครับผม ชุดที่หกและชุดที่เจ็ดครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว you can do this เป็นกำลังใจให้ผมต่อนะครับ ใกล้แล้วครับ ตอนนี้เราก็มาขึ้นจากชุดที่เจ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงยอดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปธงชาตินะครับ นี่คือจุดชมวิวนะครับ เขาหน่อเขาแก้ว ในสุดผมก็ทำสำเร็จแล้ว เย้ เหนื่อยมากก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับขึ้นมานะครับ สูงจากระดับน้ำทะเล สองร้อยแปดสิบสาม เมตรนะครับ ไม่แน่ใจ เนาะ ก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่คุ้มค่าครับ แต่ผมน่าจะรอพระอาทิตย์ตกไม่ได้ฮะ เดี๋ยวจะมีภารกิจต่อนะครับไป เดี๋ยวเราจะไปชม กันด้านหน้านะครับตอนนี้ก็จะมี ทางเดินต่อนะครับ มีบันไดชุดหนึ่ง แล้วก็ ส่วนของธงชาติข้างบนนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะไปตีระฆังครับ จะอยู่กับธงชาติ ไปครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับกับ หลักศิลาจารึกนะครับนี่ ถึงแล้วคลัชผมเสิร์ฟและเพื่อน อีกห้าคนคลัช เราถึงแล้วครับ Bally Ferio RS Channel นะครับ ก็ระวังมีเขตนะครับ ระวังลื่นนะฮะ มีเทียนพรรษาอยู่ข้างบนนะครับ มี องค์เจดีย์มีไฟนะครับแล้วก็มี อะไรเอ่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนิดนึงครับ มาถึงแล้วก็มีแรงครับ ตอนขึ้นมาร้องโอดโอย รอยพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวเรา ขออนุญาต ไปครับเดี๋ยวเราเดินสำรวจกัน สักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น แนวสมัสการก่อนนะครับ ก็จะมี ชุดธูปเทียนนะครับมี ท่านอื่นๆนำขึ้นมาด้วยนะครับมีดอกไม้ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวจุดพลุ ฉลองชัยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของ รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ แล้วก็จะมี วิวตรงนี้นะครับแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มี กำแพงกัน กั้นไว้นะครับ ก็ต้อง ถ่ายรูปก็ใช้ความระมัดระวังอย่างสูง นะครับและนี่คือเขาหน่อเขาแก้วนะครับสำหรับ Bally Follow i Channel นะครับก็มาพิชิตแล้วนะครับ ก็ใช้เวลา ขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเราก็ลงอีกประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ นาทีครับเบ็ดเสร็จก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครับไม่น่าเกินนี้ครับสำหรับท่านใดที่จะมานะฮะ ก็ขึ้นมาสักการะ รอยพุทธบาทนะครับขึ้นมาพิชิต หัวใจตัวเองนะครับขึ้นมาชมวิวธรรมชาติอันแสนสวยงามข้างบนนะครับเขาหน่อเขาแก้วนะครับก็จะเป็นนครสวรรค์ อำเภอบรรพตพิสัยนะครับทางมอเตอร์เวย์นะฮะซึ่งจะไปกำแพงเพชรนะครับก็ติดถนนใหญ่อยู่นะครับ ยังไงก็หาง่ายครับ ใหญ่ นะครับก็ สำหรับวันนี้ Bally Ferio Ice Channel นะครับ ขออนุญาตฝาก ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ อีกครั้ง Bally Ferio Ice Channel นะฮะ เราก็ดูวิวสวยๆกันครับ สวัสดีครับ อันนี้ขาลงเราเจอน้องหมาด้วยนะครับ เรามีน้องยิงคอยต้อนรับนะฮะ ตอนนี้ก็เห็นแวบๆเหมือนมี นักท่องเที่ยวนะครับก็ ขึ้นมา อีกชุดหนึ่งนะครับเมื่อกี้คุณลุงก็ขึ้นไปนะฮะก็เป็นครั้งที่สามของวันนี้นะครับคุณลุงแข็งแรงมากเลย พานักท่องเที่ยวผู้หญิงหนึ่งท่านนะครับมาจากมุกดาหารแต่เราก็ไม่ได้ถามชื่อนะครับซึ่งก็ เก่งมากเลยใจเด็ดเดี่ยวนะครับมาจากมุกดาหารมาคนเดียว นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงเราจะไปสรุปทริปกันข้างล่างแล้วกันครับตอนนี้ก็เริ่มเมื่อยขากับการลงแล้วนะครับ ตอนนี้ขอลงก่อน ตอนนี้ก็มีกลุ่มหนึ่งนะครับเดิน แยกจากทางนี้นะครับ ส่วนของเรานะฮะก็ ต้องไปวัดเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราก็มาถึง พื้นแล้วนะครับพื้นปูนข้างล่างละ เดี๋ยวก็จะเดินไปเอารถนะครับตอนนี้ก็ เป็นเวลา สิบหกจุดสี่เจ็ด นะครับ ก็โดยประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดนาทีโดยประมาณนะครับ ก็ ขาขึ้นหนึ่งขาลงสามสิบนะฮะก็ประมาณนั้นนะครับเพราะ เราก็อยู่คุยกันกับ มี หลวงพี่นะครับพา น้องๆเณรนะครับจากกำแพงเพชรนะฮะมา ชมวิวด้านบนนะครับแล้วก็มี น้องอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นไบเกอร์เหมือนกันครับ ก็มาเที่ยวคนเดียว แล้วก็จะมี ในส่วนของ น้องจาก มุกดาหารนะฮะแล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งเสื้อขาวนะครับไปแล้ว นะฮะก็ตอนแรกคิดว่ามันจะมาคนเดียวนะครับสำหรับผม ก็ กลายเป็นเจอเพื่อนใหม่ๆนะครับ ก็นี่นะครับสีสันของการเที่ยว นะครับก็ถ้ามีความรู้จักท่าน ชอบคุยสนุกสนาน ท่านในเพื่อนแน่นอนครับ ผมก็สรุปทริปนี้แล้วกันครับเนาะค่าใช้จ่าย ไม่มีนะครับ ไม่ได้นึกนานนะครับหายใจอยู่ก็เดินไปด้วย ก็ไม่ไม่ได้มีนะครับนอกจากว่าจะจ้างไกด์คุณลุงนะครับก็อาจจะมีตามสีน้ำใจหรือว่า แล้วแต่ คุยกันนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็แล้วแต่คุยนะครับ ส่วนของผมไม่ไม่ได้มีครับเดินขึ้นไปเองแล้วก็เดินลงเองนะครับก็จุดชมวิว มีมุมให้ถ่ายนะครับท่านสามารถ create ได้เองเลยส่วนค่าจอดรถไม่มีนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ จอดข้างหน้าก็ อุดหนุนได้ครับพ่อค้าแม่ค้า สำหรับอาหารลิงนะครับ ก็จะได้ดูรถให้ท่านด้วย นะฮะ นี่ก็ มาถึงละ ก็ ผมก็อยากให้ บูรณะหน่อยนะครับดูดิโอ้โห เหือดแห้งนะครับแล้วก็มีแต่ลิงนะครับก็ แต่ความระมัดระมัดระวังนิดนึงครับแต่ลิงที่นี่จะเหมือนจะไม่ค่อยดุนะครับ จะไม่ทำร้ายไม่แยกเขี้ยวใส่ แล้วก็ ไม่กระโดดเข้าใส่นะครับอย่างผมไปวัดถ้ำประทุนที่สัปดาห์ที่แล้วก็ มีกระโดดใส่น้องไกด์นะครับตัวใหญ่เขาก็น่าจะห่วงที่เขาแหละครับตรงศาลาชมวิว นะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะมีคลิปให้ดู กันอยู่นะฮะในคลิปของวัดถ้ำประทุนนะครับ สำหรับ เขาหน่อเขาแก้วนะฮะอำเภอบรรพตพิสัยนะครับน่าจะอยู่ที่ นครสวรรค์ระหว่างกำแพงเพชรนะครับไม่แน่ใจจังหวัดนะครับก็ จบกันไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปเอารถกัน สำหรับ วันนี้ ก็ลาทุกคนไหมครับลืมติดตามรับชมรับฟัง Bally Ferio RS Channel เช่นเคยนะครับเราจะไปไหนกันต่อก็ติดตามมันได้ครับ แล้วก็ลาจริงๆแล้วครับผมครับสวัสดีครับ